ตาบอกเดี๋ยวโมโหเด้อเดี๋ยวโมโหเด้อ นั่งลง
ที่นี่มันน่ากลัว
เริ่มโตแล้วเริ่มรู้เรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะจำไม่ได้ <laughs> สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีใบบัวด้วยใบบัวสวัสดีค่ะ น้องเมตตาก็สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนโหวันนี้นะคะ อากาศหนาวมากเลยนะคะลมก็แรงมากๆเลย ลมแรงมากๆใช่ไหมใบบัวใบบัวต้องใส่เสื้อลองคิดดู ระวังล่ะนั่งลงนั่งลงนั่งมาก
โอ้
อะไรลูก
น่ารักจัง
โอ้ยน่ารักจังเลย
โอ้โห
อะไรลูกหนูอะไรเนี่ย
เอลเทเดนเอลเทเดน
มันเต้นเพลงเอวแล้ว
เต้นเหรอ
ลั่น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 
กล้วยไปแล้ว
โอ้ยมาเอวลั่นปันอะไรตอนนี้
กล้วยหมดแล้ว
หมดแต่เต้นเพลงไหม คนเขาขโมยกล้วยหมดแล้ว เนาะมา เดี๋ยวเรามาป้อนกล้วยน้องเมตตากันเลยค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ลมแรงมากนะคะ น้องเมตตาสวัสดีค่ะ สวัสดีโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสวัสดีโชว์หน่อยโชว์เขาหน่อยว่าสวัสดีเป็นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกค่ะสวัสดีค่ะ เอ๊ะหนู ลมแรงมากหัวก็ตุยหมดแล้วตอนนี้ ถึงเอวมันดังเสียงดัง โอ้เอาไปคำใหญ่เลยเนาะ น้องเมตตานอนลงค่ะนอนลงค่ะนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง เออ นอนเอ้ย นอนลงค่ะนอนลง นอนลงค่ะนอนลงเออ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 นอนลงเลย นอนลงนอนลงเออนอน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  นอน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  นอนลงนอนลง โอ๊ย ตกใจหมดเลย นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลงนอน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  นอนลงนอน โอเค เอากล้องลงหาเองนะจ๊ะ น้องเมตตานะคะวันนี้จะกินกล้วยไหมคะอายุ วันนี้กินกล้วย เอาเลย วันนี้ลมแรงมากนะคะ ใช่นะโต้เนี่ยใครไปขึ้น
ใบบัวที่ไม่กลัวเลยนะ
ดูสิใบบัว พี่เมตตากินหมดแล้ว ใบบัวบอกขอหนูกินหน่อยค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะเดือนมกราคมนี้เดือนลมแรงแรง เอาเมตตากินเองเลยแล้วกัน เอาไปบวช อืม โอ้ จกเอาเองเลยเนาะ โอ้ จกเอาเองเลยค่ะทุกคน โอ้โห อร่อยเนาะปีเนาะกล้วยมันหวานฉ่ำมาก มันหวานฉ่ำมากเนาะโอ้ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ โอ้ โอ้ย หมดแล้วจ้าหนูกินเร็วมาก หนูกินเร็วมากค่ะ หนูกินเร็วมาก
หันหน้าหนีเลยอ่ะพอหมด
เดี๋ยวเราไปป้อนมหาเฮงเลยแล้วกันวันนี้ลมแรงมาก ข้างนอกก็เสียงดังเลยอยากเต้นอยากเต้นอยากเต้น ติงตะติงติงติงตะติงติง